ครับสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี มวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่านนะครับก็เหมือนเดิมนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์ วิเคราะห์วิจารณ์นะครับวันนี้นี่ก็ วันที่ยี่สิบเก้านะวันนี้วันพุธที่ยี่สิบเก้านะครับมีนาหกหกนะครับผม ก็วันนี้ก็ถือว่ามวยนี่จัดไว้ได้นี่คู่ขี้สูสีเลยนะครับสมาชิก จัดไว้ได้คู่ขี้สูสีเลยก่อนที่เราจะไปรับคมอ่ารับชมวิเคราะห์วิจารณ์ก็พูดถึงเมื่อวานเนาะโอ้โหเมื่อวานนี้ให้ไปนะครับสามตัวชอบเข้าทั้งสามตัวนะครับแล้วก็สองตัวชอบที่ทำคลิปไว้ก็น่าจะเข้านะเห็นทีมงานบอกว่าเข้าทั้งสองตัวเลยแล้วก็เช็คผล ก็เข้านะครับผม ก็อย่างว่ามีผิดมีถูกนะครับเพื่อเป็นแค่แนวทางอย่าลืมนะครับใครสนใจจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี รีบเลยนะครับผม นะใครที่สนใจจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นี่รีบได้เลยนะ รีบรีบรีบทักหาแอดมินนะครับนะรีบมีมีกลุ่ม วี ไอ พี มีฟังราคา อ่าผ่านไลน์เสียงผมพากเองพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่วันจันทร์อังคารพุธไม่ได้พากนะครับผมแล้วก็อ่า add ไลน์มาเลยนะครับ อ่ามีแอดนำหน้านะครับช่อง ไอ ดี นะมีแอดนำหน้าแล้วก็ N O N M P ห้าห้า นะครับผมเข้าไปสอบถามได้เลยบอกว่านนท์เมืองเพชรนะแนะนำมานะครับผมก็นะครับมีกลุ่ม วี ไอ พี มีมวยเด็ดแล้วก็มีส่งราคา นะครับแล้วก็ตัวช่วยมวยตู้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับมีรายเดือนรายวันรายสัปดาห์มีครบวงจรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง อ่ะเรามาวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยดีกว่าวันนี้ผมมองนะครับส่องไปที่สองคู่นะครับคู่สองกับคู่ คู่สี่นะครับนะ ส่องไปที่คู่สองกับคู่สี่นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันดีกว่าดูน้ำหนักกันก่อนเลยนะครับจะได้ไม่งงกันนะ น้ำหนักนะครับ ไปไหนแล้วล่ะ ดูข้อมูลน้ำหนักกันก่อนนะครับว่านักมวยมาเท่าไหร่ มามากมาน้อยเพียงไรนะครับ คู่ที่ผมชอบนะครับคู่สองขจรศักดิ์ศรีโอปอพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าน้ำเงินก็มนชิด อ่านันทพัฒน์ ก็หนึ่งร้อยสิบเก้าเหมือนกันเจ้าแดงเนี่ยขจรศักดิ์ศรีโอปอเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง ลด หนึ่งจุดสอง ส่วนมนชิดมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหนึ่ง ลดจุดหนึ่งนะครับคู่นี้ที่ผมชอบแล้วก็คู่อีกคู่หนึ่งที่ผมชอบแมกนัมสอสมหมายพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ามา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง ลด สองจุดสอง ปอนด์เท่ากับลดโลนึงอ่ะส่วนน้ำเงินในลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ก็ ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเหมือนกันก็มา หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง ลด หนึ่งจุดสอง ไอ้แดงนี่ลด สองจุดสอง น้ำเงินลด หนึ่งจุดสอง ไอ้น้ำเงินนี่มวยเก่ามวยแก่เลยนะเลทเปิดขจรศักดิ์ห้าสี่แมกนัมห้าสามอ่ะมาดูฟอร์มกันทำไมถึงชอบเพราะอะไร คู่แรกที่ผมชอบก็คือคู่ที่สองขจรศักดิ์ มวยสุราษฎร์นะครับซ้อมอยู่ที่ปราชวัฒน์ ราชสวัสดิ์ปราชปราชสวัสดิ์ยิมเกาะสมุยนะไอ้แดงนี่ซ้อมเกาะสมุยนะครับส่วนน้ำเงินนี่มนชิดนะครับนอนนพัฒน์ นะครับนะมวยพัทลุงนะเป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวเปิดเกมเห็นว่าไฟนี้ซ้อมอยู่กับพีอยู่พีเคนะเห็นว่าน้ำเลี้ยงดีนะครับ ผมชอบไปที่มนชิดนะครับออกรองนะคู่นี้นะครับดูหน้าลงทุนรอง นะครับด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับนะออกรองน้ำลงน้ำเลี้ยงนะครับออกรองไปที่มนชิดนะครับคู่ที่สองชอบไปที่น้ำเงิน มาคู่สามแมกนัมสอสมหมายหรือว่าเจ้าแมกนัมบางกอกอะไหล่ยนต์หรือชื่อเดิมเจ้าแสนชัยน้อยนอที่พัฒนายความเดิมอ่ะมวยอุบลราชธานีฝีมือครบเครื่องมีขวางมีคาไล่แขนศอกเสริมเชิงชกฉลาดเข้าก่อนได้บังทุนก่อนเจ้าลูกนิมิตเนี่ยจะเร่งยกสี่ ลูกนิมิตนี่มวยลพบุรีนะเป็นมวยสลับลพบุรีซ้อมอยู่ที่ลพบุรีจอมจอมฝีมือวัยอายุสามสิบหกปีแล้วมวยแก่แล้วขวาฝีมือครบเครื่องล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นวงในปั้มตีเก๋าเกมนะครับนะเร่งชอบเร่งยกสี่ล่าสุดก็ชนะพร้อมลบนอนนพิรันมานะครับส่วนเจ้าแม็กนัมก็ล่าสุดแพ้เหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้ามาต่อยไว้ยี่สิบสองกุมภาพันธ์หกส่วนไอ้เจ้าลุงนิมิตนี่ก็ต่อยไว้ห้ามีนาที่ผ่านมาวันนั้นเจอพร้อมลบต่อยจิตเมืองนนท์น่ะเจอพร้อมลบต่อให้เขาสองปอนด์นะครับนะก็ชนะมาได้นะครับส่วนวันนี้นี่ก็ผมยังชอบไปที่แม็กนัมนะความสดความหนุ่มฝีมือดีกว่าเข้าไปก่อนได้เปรียบแต่งตัวบางทุนจะแพ้ก็แพ้ยุบนะครับผมชอบสองตัวฝากไว้ให้สมาชิกเอาไปลุ้นเอาไปเชียร์กันนะครับนะสองตัวชอบของผมนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับสวัสดีครับ